วิธีการเล่นบทบาท SPOILER หรือผู้ทำให้เสื่อมเสียในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Bonus Roles ผู้ทำให้เสื่อมเสียเป็นฝ่ายกลาง และมีวิธีชนะเป็นของตนเอง ถ้าผู้ทำให้เสื่อมเสียอยู่รอดจนจบเกม เขาจะเป็นผู้ชนะแต่เพียงผู้เดียว ต่อให้ฝ่ายอื่นๆชนะก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ตอนจบเกมเหลือมนุษย์หมาป่าหนึ่งตัว ชาวบ้านหนึ่งคน และผู้ทำให้เสื่อมเสีย โดยปกติถ้าไม่มีผู้ทำให้เสื่อมเสีย ฝ่ายมนุษย์หมาป่าจะเป็นผู้ชนะ แต่เนื่องจากเกมนี้มีผู้ทำให้เสื่อมเสียอยู่ทำให้ผู้ทำให้เสื่อมเสียเป็นผู้ชนะแต่เพียงผู้เดียว และนี่คือการเล่นบทบาทผู้ทำให้เสื่อมเสีย ผู้ที่ทำให้ทุกฝ่ายเสื่อมเสียถ้ากำจัดไม่ได้ กับแค่คนคนเดียวยังกำจัดไม่ได้ แล้วหมู่บ้านจะอยู่รอดได้อย่างไร ซึ่งผู้ทำให้เสื่อมเสียจะอยู่ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Bonus Roles ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ